กราบเรียน ท่านประธานรัฐสภา ที่เคารพ กระผมนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ สมาชิกรัฐสภาพรรคเพื่อไทย ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม วันนี้ตามที่ท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรตินายศักดิ์สิทธิ์ขาวทอง จากพรรคประชาธิปัตย์ ได้อภิปรายประเด็นรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนั้น รวมถึงทางท่านสสธีรรัตน์สำเร็จวานิชจากพรรคเพื่อไทย ที่ได้แสดงความห่วงใยของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ที่มี จำนวนมาก ใช้รถไฟฟ้า แล้วก็ได้มี สอบถามผม ในสองคำถามนั้นเดี๋ยวผมจะตอบให้ทราบนะครับ ผมขอเนี่ยท่านประธานเพื่อชี้แจงเพิ่มเติมเกี่ยวกับ นโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย เพื่อให้เกิดความชัดเจน และเข้าใจที่ถูกต้อง ของ ท่านสมาชิก รวมทั้งพี่น้องประชาชน ที่รอรับประโยชน์ที่จะได้ ใช้เข้าบริการรถไฟฟ้า จากนโยบายนี้ให้ชัดเจน ต่อจากเมื่อคืนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่ง นโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนั้น ผมขอยืนยันว่าเป็นนโยบายสำคัญ ที่รัฐบาลจะดำเนินการ ให้เกิดเป็นผลเป็นรูปธรรมได้จริงอย่างแน่นอน สอง สำหรับระยะเวลาการดำเนินการให้เกิดผลเป็นรูปธรรม ผมขออธิบายรายละเอียดดังนี้นะครับ ประการที่หนึ่ง โครงการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนในกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ในแต่ละเส้นทาง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ มีระบบที่แตกต่าง กันในเรื่องการให้สัมปทาน กับเอกชนบางเส้นทาง และบางเส้นทางหน่วยงานรัฐดำเนินการเอง บางเส้นทางรัฐมอบให้กรุงเทพมหานคร รับไปดำเนินการ ดังนั้น การจะทำให้รถไฟฟ้าทุกเส้นทาง เก็บค่าโดยสาร ยี่สิบ บาทตลอดสายเท่ากัน จำเป็นต้องใช้เวลาพอสมควร เนื่องจากจะต้องใช้เวลาในการเจรจากับผู้เกี่ยวข้องแต่ละเส้นทาง และต้องใช้เวลาในการทำให้ระบบ การเก็บค่าโดยสาร แต่ละเส้นทางเป็นระบบเดียวกัน หรือที่เรียกกันว่า ระบบตั๋วร่วม ซึ่งจำเป็นจะต้องมีการวางระบบคอมพิวเตอร์ ทั้งด้านเทคนิคให้เหมือนกัน ประการที่สอง สำหรับระยะเวลาการดำเนินการให้เกิดผลเป็นรูปธรรมเกี่ยวกับนโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนั้น ผมขออธิบาย แยกออกเป็นสองส่วนดังนี้นะครับ ส่วนที่หนึ่ง เส้นทางที่รัฐให้สัมปทานแก่เอกชนไปแล้ว ซึ่งได้แก่สายสีน้ำเงินสายสีเหลือง และสีชมพู และให้สัมปทานจ้างเดินรถ ให้แก่สายสีม่วง และเส้นทาง ที่ทางรฟม.ซึ่งเป็นของรัฐ มอบให้กับกรุงเทพมหานครไปดำเนินการได้แก่ สายสีเขียวต่อส่วนต่อขยาย ช่วงแบริ่งถึงสมุทรปราการ กับช่วงหมอชิดถึงสะพานใหม่ถึงคูคต ในส่วนนี้ทุกเส้นทางการที่จะดำเนินการ ให้เสร็จได้ตามนโยบายนั้น จะไม่สามารถทำให้เกิดผลได้ในทันที อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควร ตามที่ผมได้เรียนชี้แจงไปแล้วนั้น ว่าจะต้องมีการเจรจาและต้องวางระบบเทคนิคในการทำตั๋วร่วม ส่วนที่สองก็คือเส้นทางที่หน่วยงานรัฐดำเนินการได้เอง ได้แก่สายสีแดงช่วงตลิ่งชันไปถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร แล้วก็ต่อไปที่รังสิต ในส่วนนี้ ทุกเส้นทางรัฐบาล จะเร่งดำเนินการในทันทีโดยกระทรวงคมนาคม จะสามารถบริหารจัดการได้เองซึ่งจะใช้เวลาเพียงสั้นๆโดยภายในระยะเวลาสามเดือนนับจากนี้ พี่น้องประชาชนจะได้ใช้รถไฟฟ้าในส่วนที่หน่วยงานรัฐดำเนินการเองคือสายสีแดง และส่วนที่ให้สัมปทาน จ้างเดินรถได้แก่สายสีม่วงในราคา ยี่สิบ บาทตลอดสาย และที่สำคัญนะครับภายในไม่เกินสองปีพี่น้องจะได้ใช้ รถไฟฟ้าทุกเส้นทางทุกสายทุกสี ในราคา ยี่สิบ บาทตลอดสาย ท่านประธานที่เคารพครับ ผมขอสรุปเพื่อนำเรียนท่านประธานไปยัง ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติและพี่น้องประชาชนว่า ภายใต้รัฐบาลท่านนายกเศรษฐาทวีสิน นโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย จะต้องเกิดขึ้นได้จริงอย่างแน่นอนครับ สำหรับคำถามของท่านสสธีรัตน์สำเร็จวานิชจากพรรคเพื่อไทยนั้น เรื่องนโยบายค่ารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย ที่มีคำถามจากพี่น้องประชาชน จึงขอให้ผมขยายความ จากที่ตอบไว้เมื่อคืน ในประเด็นที่หนึ่งนั้นจะทำเพียงเฉพาะกลุ่มคนจน หรือทุกกลุ่มนั้น ผมขอชี้แจงว่า นโยบายนี้จะทำเพื่อคนทุกกลุ่ม โดยมีเหตุผลว่า วัตถุประสงค์ของนโยบายดังกล่าว นอกจาก ทำให้คนกลุ่มที่มีรายได้น้อย ได้มาใช้ รถไฟฟ้าในราคาถูกแล้ว ยังได้ช่วยทำให้พี่น้องประชาชนที่ปัจจุบันใช้รถยนต์ส่วนบุคคล หันมาใช้ระบบขนส่งมวลชนรถไฟฟ้ามากขึ้น เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการจราจรที่ติดขัด ลดการใช้พลังงาน และที่สำคัญคือปัญหามลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า สำหรับคำถามที่สอง เรื่องรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายหมายความว่าอย่างไร หากขึ้นจากสีหนึ่งแล้วไปต่อไปยังอีกสีหนึ่งจะคิดราคาอย่างไรนั้น กระผมขอชี้แจง โดยจะยกตัวอย่างประกอบนะครับ ถ้าบ้านของท่านอยู่ในพื้นที่รังสิต จะเดินทางเข้ามาในเขตชั้นในกรุงเทพมหานคร เช่นมาที่สยามสแควร์ ท่านสามารถนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดง จากสถานีรังสิต ลงมาที่สถานีกรุงเทพอภิวัตร แล้วจากสถานีกรุงเทพอภิวัตร สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรนะครับท่านก็สามารถต่อสายสีน้ำเงินไปยังสถานีสวนจตุจักร เพื่อไปต่อสายสีเขียว ไปยังสถานีสยามสแควร์ ซึ่ง ปัจจุบันนั้น ท่านจะต้องเสียค่าใช้จ่ายรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปด บาท หลังจากนโยบายนี้ ประสบความสำเร็จ ประชาชนจะเสียค่าโดยสารเพียง ยี่สิบ บาทตลอดสาย ซึ่งเห็นว่าส่วนต่างนี้ ต่างกันถึง แปดสิบแปด บาท ท่านประธานครับคำชี้แจงทั้งหมดที่กระผม ได้นำเรียนผ่านท่านประธานรัฐสภา ไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติ จะทำให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจในเรื่องนโยบายค่าโดยสารรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท ตลอดสายของรัฐบาลต่อไป ขอบพระคุณมากครับ
ครับต่อไปท่านวุฒิสมาชิกอีก